快乐学中文你好สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับเหล่าซือต๊อปกันอีกแล้วนะครับ ในบทเรียนบทที่ ห้า ตี้อู่เคอตี้อู่เคอเราจะอยู่ในด้วยกันในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ บทนี้เป็นบท 复习นะครับ ทบทวนบทเรียนทั้งหมดเลยที่ผ่านมา เราไปดูกันเลยว่าเรียนอะไรไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มาช่วยกันทบทวนด้วย ท้ายบทจะมีเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องเนี่ยต้องดูคลิปวิดีโอให้จบด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ดูเนี่ยก็จะทำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจดูแล้วก็จะได้ไปศึกษาท้ายบทเพื่อไปดูเฉลยท้ายบทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทำได้ถูกต้องหรือเปล่าอ่าเริ่มเลยนะครับ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เราไปดูซวยซัวนะครับ ฝึกพูดนะครับ ดูจากรูปภาพนะครับ เดี๋ยวลองมาดูพร้อมกันนะครับ ประโยคแรกนะครับ我上二年级我上二年级เราซื้อเคยสอนไปแล้วนะครับ ในคำว่าเออเหนียนจีเนี่ยแปลว่าชั้นระดับชั้นก็คือปสองของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นหวอแปลว่าฉันนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูคำแปลในประโยคนี้กันนะครับ ฉันเรียนอยู่ชั้นปสองนั่นเองนะครับ เก่งมากครับ ไปดูประโยคต่อไปกันเลยเจียวซื่อหลีโหยโจจืออีจือเฮยปานเปียว เราซื้อสอนไปแล้วนะครับ เจียวซื่อหลีเจียวซื่อเนี่ยแปลว่าห้องเรียนนะครับ หลี่แปลว่าในนะครับโหยแปลว่ามีนั่นเอง โจจือโจจือเนี่ยแปลว่าโต๊ะนะครับ ในห้องเรียนเนี่ยมีโต๊ะ จากนั้นอีจือเก้าอี้ครับ เฮยป่านแปลว่ากระดานดำครับ แล้วก็เปียวแปลว่านาฬิกา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จำคำศัพท์จากบทที่แล้วได้เนี่ยก็จะสามารถตอบประโยคนี้ได้อย่างถูกต้องแน่นอนครับ ไปดูคำแปลกันเลย ในห้องเรียนมีโต๊ะ เก้าอี้ กระดานดำ นาฬิกา ครับผม ไปดูภาพต่อไปอ่ามาดูประโยคนี้กันดีกว่านะครับ我们在上课教室里很安静ไปแปลทีละตัวพร้อมกันนะครับ我们เนี่ยแปลว่าพวกเราหรือพวกฉันนั่นเองใจช่างเคอใจเนี่ยแปลว่ากำลังนะครับช่างเคอแปลว่าเข้าเรียน พวกเราเนี่ยกำลังเข้าเรียน หรือกำลังเรียนกันอยู่นั่นเองนะครับ เจียวซื่อแปลว่าห้องเรียนครับ หลี่แปลว่าในห้องเรียน เหิน อันจิ้ง อันจิ้งเนี่ยแปลว่าเงียบนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยว่า พวกฉันกำลังเข้าเรียนนะครับ ในห้องเรียนเงียบมากนั่นเอง ไปดูประโยคต่อไปกันเลย เหล่าซื่อ หวอปู้ตง เหล่าซื่อแปลว่าอะไรครับ คุณครูครับ หวอปู้ตง หวอแปลว่าฉันนั่นเอง ปู้ตงแปลว่าอะไรเอ่ย ไม่เข้าใจครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า คุณครู ฉันไม่เข้าใจ เห็นไหมครับ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ถ้าพวกเราเนี่ยเป็นไง ตั้งใจทบทวนคำศัพท์จากบทที่แล้ว แล้วก็มาดูในบทนี้นะครับ ต่อไปครับ ไปดูรูปภาพต่อไปกันเลย รูปภาพต่อไปนะครับ มาดูประโยคนี้นะครับ 对不起我迟到了对不起我迟到了对不起แปลว่า ขอโทษครับ ต่อไป我แปลว่าฉัน迟到แปลว่ามาสายแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า ขอโทษฉันมาสายแล้ว ยากไหมเอ่ย ไม่ยากใช่ไหมครับ ไปดูประโยคต่อไปครับ同学们跟我读同学们跟我读同学们เนี่ยแปลว่าพวกนักเรียนหรือว่าทุกคนเนี่ยเออนักเรียนทุกคนเนี่ย跟我读跟我读跟แปลว่ากับนั่นเองครับ我แปลว่าฉัน读ก็คืออ่านกับฉันหรือว่าอ่านตามฉันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้จึงแปลว่า นักเรียนทุกคนพูดตามฉันหรือว่าอ่านตามฉันนั่นเองครับ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ไปดูภาพต่อไป อืม มาดูประโยคนี้นะครับ 看黑板跟我写看黑板跟我写看แปลว่าดูนะครับ黑板แปลว่าดูที่กระดานดำนะครับ 跟อีกแล้ว 跟แปลว่ากับหรือว่าในคำนี้ก็คือตามนั่นเองวอเสียก็คือเขียนตามฉันนะครับ ลองมาดูซิประโยคนี้แปลถูกหรือผิดครับ มองกระดานดำแล้วเขียนตามฉันนั่นเองครับ ให้ดูไปที่กระดานดำแล้วก็เขียนตามฉันนั่นเอง และมาดูประโยคต่อไปนะครับ我想去喝水我想去喝水อ่า我想去喝水เนี่ยแปลว่า我นี่แปลว่าฉันใช่ไหมเสียงเนี่ยแปลว่าคิดว่าอยากจะต้องการครับ去แปลว่าไป喝水喝水แปลว่าดื่มน้ำแปลว่าอะไร ฉันอยากจะไปดื่มน้ำนั่นเองครับ ต่อไปครับประโยคสุดท้าย 我要去洗手间我要去洗手间我แปลว่าอะไรครับ我แปลว่าฉันนั่นเอง要แปลว่าจะต้องครับ หรือว่าต้องนั่นเอง去แปลว่าไป洗手间เราสื่อสอนไปแล้ว洗手间แปลว่าห้องน้ำครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่า ฉันจะไปห้องน้ำนั่นเองครับ 课文บทความ ในหน้านี้นะครับ อยู่ในหน้าที่ สามสิบสาม นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือไปในหน้าที่ สามสิบสาม นะครับ ใครที่เห็นบทความนี้แล้วนะครับ สามารถอ่านได้แปลได้แสดงว่าพวกเราเนี่ยจดจำคำศัพท์แล้วก็บทเรียนต่างๆที่ผ่านมาจนถึงบทปัจจุบันเนี่ยได้แล้วนะครับ ใครที่ยังจำไม่ได้เนี่ยก็ช่วยเราซื้อเนี่ยอ่านออกเสียงไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวไปแปลกันดูซิว่าพวกเราเนี่ยจำได้มากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราซึกจะขออ่านให้ฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าพวกเราเนี่ยแปลได้อย่างถูกต้องไหมเอ่ย เริ่มแล้วพร้อมนะครับ我是中文学校的学生，我上二年级。林老师教我们中文。上课我们不知道。教室里很安静。同学们打开书，跟老师读，看黑板，跟老师写。听懂了，我们说，老师懂了，不难。听不懂，我们举手。老师再说一遍。下课，同学们合上书说：谢谢老师，老师再见。我们去操场，去洗手间。อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ เราซื้ออ่านให้ฟังเนี่ย ค่อนข้างที่อ่านให้ฟังช้าเลยทีเดียว ลองไปดูคำแปลนะครับ ว่าตรงกับพวกเราเข้าใจหรือเปล่า แล้วก็ พวกเราเนี่ยสามารถแปลได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ในบรรทัดแรกนะครับ ก็แปลว่าฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนภาษาจีนนะครับ บรรทัดต่อไปนะครับ ฉันอยู่ชั้นป สองนะครับ คุณครูหลินสอนภาษาจีนพวกเราใช่ไหมครับ ต่อไปครับ เข้าเรียนพวกเราไม่สาย ก็คือพวกเราเนี่ยไม่เคยเข้าสายเลยนะครับ ในห้องเรียนเงียบมาก นักเรียนทุกคนเปิดหนังสืออ่านตามคุณครู แล้วก็มองกระดานดำเขียนตามคุณครูนะครับ ต่อไปฟังเข้าใจแล้ว บรรทัดต่อไปล่ะ พวกเราพูด คุณครูเข้าใจแล้วไม่ยาก บรรทัดต่อไปนะครับ ฟังไม่เข้าใจเลย พวกเรายกมือ คุณครูพูดอีกรอบหนึ่งหรือว่าพูดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปครับ เลิกเรียนแล้วนักเรียนทุกคนปิดหนังสือนะครับ ขอบคุณคุณครู คุณครูลาก่อนนะครับ พวกเราไปสนามหญ้าไปห้องน้ำ ยากไหมครับ ไม่ยากใช่ไหม พวกเราไปฝึกกันอ่าน แล้วก็ลองแปลเล่นๆดูนะครับ ว่าจะแปลได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มีเปิดไปหน้าที่ สามสิบสี่ นะครับ มีเพลง เออ อยู่ในหน้านี้ด้วย เดี๋ยวเราซื้อจะสอนพวกเราเนี่ย ลองดูเพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวลองร้องเพลง เออ ฝึกเอาไว้จำสนุกสนานนะครับ เป็นเพลงง่ายๆ โดยที่มีคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากเลยนะครับ เดี๋ยวไปช่วยกันดูนะครับ ชื่อเพลงว่าเหลี่ยงจือเหลาหู เหลี่ยงจือเหลาหู แปลว่าเสือสองตัวนั่นเอง เดี๋ยวลองมาลองพร้อมกันนะครับ พร้อมแล้วเริ่มนะครับ เหลี่ยงจือเล่าหู เหลี่ยงจือเล่าหู เผาเตอไกว เผาเตอไกว 一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。手在哪里？手在哪里？在这里，在这里。你今天好吗？我今天很好。再见吧，再见吧。ยากไหมเอ่ย เพลงนี้ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าใครที่ร้องให้คล่อง แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาร้องให้เราซื้อฟังด้วยนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับจะเป็นเฉลยที่พวกเรารอคอยในบทที่ห้านะครับ ทบทวน หนังสือหน้านี้จะเปิดไปในแบบฝึกหัดของพวกเรานะครับในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นั่นเอง พวกเราจะได้ดูเฉลยกันแล้ว ก่อนที่จะไปดูเฉลยเนี่ยลองทำดูด้วยตนเองก่อนนะครับถ้าทำไม่ได้จริงๆเนี่ยถึงจะค่อย มาดูเฉลยกันถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปเริ่มดูหน้าแรกกันเลยครับ หน้านี้นะครับอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับของ แบบฝึกหัดของพวกเรานะครับมาดูข้อที่หนึ่งครับรูปภาพด้านข้างเนี่ยเป็นรูปภาพห้องเรียนนะครับข้อ มีกระดานดำมีโต๊ะด้วยเราควรจะเอาข้อไหนมาเติมครับ ข้อไหนครับ จากด้านบนนะครับให้เอาข้อที่สองมาเติมนะครับเจียวซื่อหลีโยจัวจืออีจื้อเฮยปั่นแล้วก็เปี่ยวนั่นเองนะครับ ก็คือแปลว่า ในห้องเรียนเนี่ยมีโต๊ะเก้าอี้กระดานดำแล้วก็นาฬิกานั่นเองครับข้อที่สองครับเป็นรูปภาพเขาเขียนอยู่หน้าห้องเลย ก็คือชั้นปสองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อไหนเนี่ยตรงกับชั้นปสองมั่ง ข้อที่หนึ่งนะครับเอาจากด้านบนเนี่ยในข้อที่หนึ่งเนี่ยลงมาเติมนะครับ我上二年级我上二年级แปลว่าฉันเรียนอยู่ชั้นปสองนั่นเองครับข้อที่สามครับ คุณครูกำลังเขียนอะไรอยู่บนกระดานไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ ต้องมีคำที่เกี่ยวกับกระดานดำแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาข้อไหนมาเติมครับ ข้อที่ห้าจากด้านบนนะครับถูกต้องครับ แปลว่า ข้านเฮยป่าน เกินหวอเสีย ข้านเฮยป่านเกินหวอเสียแปลว่ามองที่กระดานดำแล้วก็เขียนตามชั้นนั่นเองนะครับข้อที่สี่ครับโหผู้ชายเด็กผู้ชายกำลังวิ่งเหงื่อแตกเลย เจอคุณครูยืนต้อนรับอยู่หน้าประตูพอดีข้อนี้จะข้อไหนมาเติมครับ ข้อที่ สามนะครับ对不起我迟到了对不起我迟到了แปลว่าขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับฉันมาสายแล้วนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะครับเป็นภาพที่ เด็กผู้หญิงเนี่ยกำลังไปตรงไหนเลยห้องน้ำแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เอาข้อไหนมาเติมครับ เอาข้อที่หกครับจากด้านบนนะครับ我要去洗手间我要去洗手间แปลว่าฉันต้องไปห้องน้ำหรือว่าฉันจะไปห้องน้ำนั่นเองนะครับ มาต่อไปกันเลยนะครับ เปิดไปในหนังสือในแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ด้านนี้ก็คือเขาให้เติมคำลงไปในบทความให้สมบูรณ์นะครับ ลองมาดูสิครับว่าจะเติมอะไรกันดี มาดูคำแรกก่อนนะครับ หวอซื่อ หวอซื่อ ฉันเป็นจุดๆๆอะไรก็ไม่รู้ ตัวที่ตัวด้านหลังก็คือเสียเซิงครับ เราจะเติมในข้อนี้เราจะเติมข้อที่หนึ่งครับ หวอซื่อจงเหวินเสียเซี่ยวเตอเสียเซิง แปลว่าฉันเป็นนักเรียนโรงเรียนภาษาจีนครับ บทความต่อไปนะครับ หวอสร้างจุดๆๆฉันเรียนอยู่ชั้น เอาข้อที่สี่มาเติมนะครับ หวอสร้างเออเหนียนจีแปลว่าฉันเรียนอยู่ชั้นปสองนั่นเองนะครับ ต่อไปครับบทความที่สามครับ หลินเหล่าซือเจียวหวอเมิน เอ คุณครูหลินเนี่ยสอนพวกเราอะไรครับ ข้อนี้เอาข้อที่สองมาเติมนะครับ จงเหวิน จงเหวินแปลว่าภาษาจีนครับ คุณครูหลินสอนภาษาจีนพวกเรานะครับ สร้างเคอเลอแปลว่าเข้าเรียนแล้วนะครับ เจี้ยวซื่อหลี่เฮิน เออ เข้าเรียนแล้วในห้องเรียนเนี่ยเป็นไงมากเลย เฮินอันจิ้งนะครับ ข้อนี้เอาข้อที่ห้ามาเติมนะครับ อันจิ้งแปลว่าเงียบนะครับ ห้องเรียนเงียบมากเลย ต่อไปนะครับ ถงเสียเมิน คือพวกเราทุกคนเนี่ย นักเรียนทุกคนเนี่ย เอาข้อที่เจ็ดมาเติมนะครับ ตาไคซู ตาไคซู นักเรียนทุกคนเนี่ยเปิดหนังสือนะครับ เกินเหล่าซือตู เกินเหล่าซือตูแปลว่า แล้วก็อ่านตามเหล่าซือนั่นเอง บรรทัดต่อไปนะครับ ถงเสียเมินข้าน อะไรไม่รู้ ถงเสียเมินข้านอะไรครับ เอาข้อที่สามมาเติมครับ ข้านเฮยปั่น เกินหวอเสีย ข้านเฮยปั่น เกินหวอเสีย แปลว่านักเรียนเนี่ยดูกระดานดำแล้วก็เขียนตามเหล่าซือนะครับ เกินเหล่าซือเสียนะครับ เกินเหล่าซือเสียนะครับ เขียนตามเหล่าซือนะครับ ข้อต่อไปนะครับ บรรทัดวรรคต่อไปนะครับ เสี่ยเคอเลอ เสี่ยเคอเลอ แปลว่าเลิกเรียนแล้วนะครับ ถงเสียเมิน ถงเสียเมิน ข้อนี้อะไรครับ เลิกเรียนแล้ว ถงเสียเมิน เอาอะไรมาเติมครับ ข้อที่หกนะครับ เหอสร้างซู แปลว่าเลิกเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนทุกคนปิดหนังสือนะครับ ซัว เออ พูดว่าอะไร เอาข้อที่แปดมาเติมครับ เสี่ย เสี่ย เหล่าซือ แปลว่าขอบคุณคุณครูครับ เหล่าซือใจเจี้ยน แปลว่าบ๊ายบาย เหล่าซือ หรือว่าคุณครูลาก่อนนั่นเองครับ นี่ก็คือ แบบฝึกหัดนะครับของบทที่ห้านะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องแล้วก็ ครบถ้วนแน่นอนครับใครที่ทำตรงไหนไม่เรียบร้อยก็ไปดูแก้ไขนะครับแล้วก็อยากจะฝากอะไรไว้ก็คืออยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยทบทวนบทเรียนทุกครั้งนะครับเพื่อใช้ ในชีวิตประจำวันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราซื้อไปแล้วทงเสมินใจเจียนบ๊ายบาย